สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะพบกันแบบนี้เป็นประจำเช่นเคยในปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ยังอยู่กันที่ช่องคมชัดลึกทีวีเวลาเดิมเวลาดี สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาอยู่กับลุงแจ่มของเราคุณวิทูลและก็ดิฉันนยาค่ะในช่วงเวลาที่ยังเป็นสัปดาห์แห่งความสุขแบบนี้นะคะลุงแจ่มคะหลายๆคนบอกไม่อยากทำงาน
ครับ ใช่
ไปเที่ยวต่อได้ไหม
ครับหลายหลายแห่งเขาก็ไม่ทำงานกันนะ
แต่เราทำไง
เขาจะไปเขาจะหยุดจนกระทั่งถึงเนี่ยถึงแล้วก็หาเวลาไปทำงานชดเชยเอา
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปเริ่มทำงานเอาวันที่เจ็ดเลยก็มี
ค่ะ
ครับหลายหลายแห่งโดยเฉพาะทางโรงงานบางแห่งนี่ปิดงานเลย
ค่ะ
บางคนบางแห่งก็ปิดแล้วไม่เปิด
ค่ะ
ก็มีนะฮะตกงานไปเลยใช่แต่ว่าปกตินี่เขาจะคือคือวันที่หนึ่งเที่ยงคืนถึงวันที่หนึ่งเขาจะฉลองปีใหม่ใช่ไหมฮะแต่ว่ามาทำงานวันที่สองเนี่ยเขาจะหยุดเลยหยุดสองสามไปเลย
แต่เรายังต้องทำงานอยู่นะคะอยู่กับท่านผู้ชม ค่ะ ค่ะ
อืมเพื่อที่ให้คนได้ไปพักผ่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ ให้ต่อเนื่องอีกหน่อย
ในวันเบาๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็อากาศปีนี้ก็ดีด้วย
ค่ะ
อากาศเย็นมาถึงกรุงเทพ
ค่ะ
เย็นลงไปถึงข้างล่างแต่ปกติก็ไม่ค่อยเย็นนะ
สัมผัสลมหนาวละ ค่ะ
ใช่ไหมฮะปีเป็นปีแรกที่เราได้สัมผัสลมหนาวช่วงแรกเท่าไหร่นะวันครึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันครึ่งเท่านั้น
วันครึ่งแล้วก็ไม่ได้หนาวอีกเลยแล้วก็มาหนาวอีกทีหนึ่งตอนปีใหม่
ค่ะ <laughs> ก็ยังพอ ก็ยังพอได้หยิบเสื้อหนาวที่เตรียมเอาไว้มาใส่บ้างนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ที่เราพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนั้น
ครับ ครับ
เราจะพาไปเที่ยวสวิตด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวไปดูหิมะหน่อย
ครับแต่ว่าปัญหาของเราก็คือว่าเราเองนี่อยู่ในประเทศที่ร้อน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นฤดูหนาวแล้วเนี่ยคนไทยจะฝันเลยนะฮะฝันเลยว่าโอ้โหต้องได้ไปเห็นหิมะ
ค่ะ ค่ะ ฝันว่า อ๋อนั่นน่ะสิ
คนไทยจะชื่นชมมากฝรั่งเห็นหิมะเขาก็เฉยๆเขาก็จะลำบากเขาลำบากเขาก็หนีมาบ้านเราใช่ไหมอย่างคนสแกนใช่ไหมฮะ
ค่ะ เขาจะเบื่อนะเขาอยากมาเที่ยวบ้านเรา ค่ะ
คนสแกนเนี่ยถ้าหากว่าเป็นฤดูหนาวเนี่ยเขาจะมาอยู่บ้านเราเยอะมาก
ค่ะ วันนี้ต้องให้
แต่ละปีประมาณสามล้านกว่าคน
ใช่ค่ะวันนี้ต้องให้ท่านนี้เล่าเลยนะคะทั้งเรื่องของ
อืม ต่างประเทศ
ไปดูหิมะนะคะที่ต่างประเทศแล้วก็แนวโน้มการท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยนะคะกลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวต่างประเทศจะมาบ้านเรามากน้อยแค่ไหนสดใสแค่ไหนไปคุยกันกับคุณมาลัยพงศิริรักษ์นะคะผู้จัดการสายการบินสวิตประจำประเทศไทยประเทศพม่าลาวกัมพูชาแล้วก็เวียดนามค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอาอาเซียนก่อนเราอีกเปิด เอ อี ซี ก่อนเราอีกโหอยู่ตั้งหลายประเทศนะเนี่ย
เอ อี ซี เลย
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะประเทศไทยพม่าลาวกัมพูชาเวียดนาม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะครบหมดเลยทางด้านบนของอินโดจีนเนี่ย
ใช่ค่ะก็มีโอกาสได้รับผิดชอบเมืองไทยแล้วก็ประเทศที่ว่า
ครับ อืม
ดังกล่าวเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็เมื่อกี้เห็นเกริ่นเรื่องเสื้อหนาว
อืม
นะคะ ก็อยากจะฝากนิดนึงถ้าอยากใช้เสื้อหนาวก็ลองเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์หรือยุโรปเมืองหนาวดู
ค่ะ อ๋อ
อืม
นะคะ
ค่ะ อันนั้นได้ใส่แน่
จะได้เนี่ยใช่ค่ะใช่
ได้ใส่แน่
ค่ะใช่ นี่กลับมานิดนึงตรงที่พูดถึงอินโดไชน่าก็เท่าที่ได้สัมผัสหรือว่าได้รับผิดชอบนะคะ
อืม
แนวโน้มของการเจริญเติบโตของของคนที่ไม่ว่าจะไปศึกษาต่อไปดูงานหรือไปท่องเที่ยวเนี่ยค่ะก็เริ่มมากขึ้นนะคะเมื่อเทียบเมื่อเทียบกับปีห้าสี่
ค่ะ อืม
อืม
นะคะเศรษฐกิจเขาก็เริ่มโตนะคะเพราะ
อืม
ครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยก็ต้องระวังนิดนึง
อืม
ว่าเพื่อนบ้านเราเริ่มมีการพัฒนาไปแล้ว
เริ่มหายใจรดต้นคอแล้วในแง่ของการท่องเที่ยว
ครับ
อ่า แล้วก็แน่นอนว่ามีผลกระทบต่อกันแน่ ๆ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ผมเคยไปสัมภาษณ์ท่านทูตไทยประจำเวียงจันทร์
ไม่มากก็น้อย ค่ะ
ท่านบอกว่าเราบอกว่าเอ้ยลาวเนี่ยเหมือนกับว่าดูเหมือนว่าเศรษฐกิจเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
แต่ตรงกันข้ามลาวช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี้เศรษฐกิจโตขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นรองอยู่แค่จีนเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
ค่ะค่ะ
และเติบโตสูงที่สุดในเอเชียเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมขณะที่ญี่ปุ่นก็กำลังแย่ใช่ไหมฮะแต่อย่างไรก็ตามการท่องเที่ยวก็ยังดีอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะยังได้อยู่ค่ะเพราะว่า
อืม
คนเราก็ต้องพักผ่อนเนาะหลังจากที่ทำงานมาเนิ่นนาน
ค่ะ
อืม
แล้วนะคะ
ครับ
ก็อยากจะแนะนำให้ไปสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
นะคะประเทศต้นๆอันดับต้นๆของคนหลายๆหลายๆคนหลายๆประเทศที่ที่อยากจะไปพักผ่อน
ค่ะ
อืม
ในฝันเลยแหละ เพราะว่าเป็นประเทศที่สวยงามอย่างมากเลย
ใน
ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขากินนมตาหมีหรือเปล่า
<laughs> อันนั้นอันดับแรกเลยค่ะเพราะว่าต้องไปดูว่าเนสเล่มีเมืองเป็นเมืองที่ทำอยู่
อ๋อ
ค่ะ
ที่
ครับ
ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะลองไปดูว่าโรงงานเขาเป็นยังไง
อ๋อครับ ครับเพราะว่าคนไทยเดี๋ยวนี้ก็จะคิดหนึ่งไปเกาหลี
ค่ะ
เพราะว่าดูอาจจะดูละครเยอะใช่
อืม อืม
ค่ะ
ไหมฮะดูหนังดูละครมีนักร้องมาเล่นคอนเสิร์ต
ใกล้ ๆด้วย ค่ะ
ก็อยากจะไปเกาหลี
ค่ะ
อืม
ค่ะ
บางคนก็อยากจะไปญี่ปุ่น
อืมยอดฮิต
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เลยแหละ
แต่ว่าช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี้เกิดน้ำท่วมด้วย
ค่ะ
อืม
คนก็ค่อนข้างจะไม่กล้าไปไหนปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้รู้สึกว่าจะหูไปกันเยอะเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะของเราก็ได้รับอานิสงส์จากตรงนี้เหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าคนตัดสินใจคือจะไปเอเชียเนี่ยก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเอ๊ะใช้ทุนทรัพย์ใกล้เคียงกันนะคะ
เยอะไหม อืม
นั่งเครื่องนานนิดหน่อยลองไประยะไกลอีกนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยก็เลยได้รับอานิสงส์จากตรงนี้ซึ่ง
อาประเด็นสำคัญบางคนอาจจะติดเรื่องราคา
ครับ
ค่ะ
สูงไหม
ค่ะ
ยากไหมด้วยนะคะที่จะ
ค่ะ
อืม
ไป
แต่เราก็มีข้อข้อเสนอก็คือเราจะมีแพ็กเกจให้มีอะไรให้นะคะเป็นทางเลือกนะคะ
ครับ ช่วงไหนฮะจะมีแพ็กเกจ
ตอนนี้เรามีอยู่ตลอดนะคะ
อืมเหรอ
ค่ะโดยเฉพาะ
ไปตอนไหนก็ได้เลยแพ็กเกจเนี่ย
ตอนไหนก็ได้ค่ะที่ว่าง
ต้องไปซื้ออะไรมาแลกไหม
ไม่ต้องค่ะมีแค่ทุนทรัพย์ค่ะมีทุนทรัพย์แค่นั้นเองแล้วก็
ฮะทำไงจะได้ อ๋อ เป็นแพ็กเกจยังไงฮะ
ก็มีวันว่างนะคะสะดวกไปวันไหนตั้งแต่สองคนเป็นต้นไปเนี่ยสามารถเดินทางได้เลยนะ
ครับ อืม
อา
คะถ้าตอนนี้ไปก็จะไปเจอฤดูหนาว
อ๋อ
เขาก็หนาวเหมือนกันทางนู้น
ครับ
ทางนู้นก็หนาวเหมือนกันนะคะ
หิมะตก
หิมะตกค่ะแล้ว
ได้สัมผัสหิมะแน่ ๆ <chuckles>
แน่ๆค่ะแทนที่เราจะไปเดินเล่นเหยียบย่ำบนหิมะอย่างเดียวเราอาจจะไปเล่นสกี
ค่ะ อืม
หรืออาจจะไปเล่นสุนัขลากเลื่อนหรืออาจจะไปเล่นกีฬาทางที่ที่เป็นฤดูหนาว
อืม
ค่ะ
นะคะ
แต่คนไทยเล่นไม่ค่อยเป็นนะดิไป
อา
ก็
เห็นหิมะก็ยืนตะลึง มองเฉยๆ
บางคน
หนาวก็หนาว
เอาหิมะมาโยนเล่นใส่กระเป๋าบ้าง
ไม่รู้จะทำยังไงเออโยนเล่นจบละ
ทำ snowman อะไรอย่างนี้ใช่
ค่ะ
เออจบละ
ไหมคะแต่ว่าเราก็มีคอร์สให้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็สามารถแจ้งล่วงหน้าได้นะคะก็จะมี
อืม ไปดูได้ไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวลองจะแนะนำให้ดูว่าเรามีการไปฝึกนะคะ
อืม
ฝึกด้วยตัวเองด้วยค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เล่นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าไปเที่ยวสวิตไปเจอหิมะทั้งทีต้องเล่น
ค่ะ
ไปให้ถึงที่เลยนะคะ
ใช่
ครับ
แล้วจะเล่นยังไงแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมเทปนี้กันนะคะ
ได้ค่ะ
อืม
เชิญค่ะ
ไปที่สวิตกันเลยค่ะ
Is the main city of the Lake Geneva region. It's a very nice city on the lakeshore of the lakeside.
Yeah.
That's as well the Olympic capital. And uh, there is all the, all the old city center to visit with the old cathedral, uh, shopping center as well. It's all pedestrian streets. And uh, it's very uh, comfortable to just to go there, just enjoy the life. You find as well a lot of very good restaurants, Asiatic restaurants as well.
Yeah.
And uh, there is a lot of activities to do,
Mm.
uh, museums, and uh, yeah, you are, you will be always more than welcome in Lausanne.
Yes.
Here we have the Olympic Committee based in Lausanne, and uh, Lausanne is the Olympic capital. There is the Olympic Museum on the lakeshore of, um, of the Lake Geneva, and uh, yeah, it's very famous for that.
Mm. It's very
In Lausanne, there is a lot of uh, sportive manu- uh, events. Uh, it's very well known for, for all the all dif- um, different kinds of sports.
mm.
Yeah,
<laughs> Yeah. I totally agree with uh, Doreen. It's a really good uh, city,
Mm.
and uh, I just want to add that um, this is a modern city, and uh, the you the young people are really uh, are really um, I don't know.
there is a lot of.
Yeah, there is a lot of young people here, and uh, they like this city.
Mm.
Uh, it depends what do what you like, but uh, summer season is very uh, very convenient. You have uh, quite a lot of events during all the summertime.
Mm.
Uh, there is a lot of people, and uh, the city is yeah, it's quite uh, lovely during the summer.
Mm. Yeah.
During the winter, you have as well a lot of things to do, maybe more uh, in the museums, and uh, you have as well different events. And we are really not far away from uh, Montreux, for example, for an excursion, or from the Alps,
Mm.
uh, in Villars, in Les Diablerets and Glacier three thousand, or Château d'Oex for the Hot Air Balloon Festival. And uh, it's really a, a city in the center of the Lake Geneva region, from where you can go everywhere and make some excursions.
Mm. Yes.
In the Alps, alpine resorts, you, you can learn skiing.
อื
Uh, there is different uh, ski school with um, a lot of uh, instructors for uh, speaking different languages as well.
อืม
And um, you have very, very nice uh, ski domains to learn skiing.
โอเค
So now the group is following Mister Popol, who is a snowshoeing professional, on the frozen lake of Lake Breteuil is the name of the lake and is the name of the place.
Yes.
Because it's a strong winter, there is maybe thirty centimeters of ice plus one meter of snow on the lake. And uh, this is why it is safe to do it, but you can only